นะครับ บัญชีลูกหนี้นะครับ ระบบนี้ก็จะมี Month End อยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือ AR AP แล้วก็ GL นะครับ คลิปนี้ก็จะแนะนำการ Month End ระบบ AR นะครับ ไปที่เมนูบัญชีลูกหนี้นะครับ แล้วก็ปิดรอบบัญชีสิ้นเดือน นะครับ ระบบก็จะแสดงออกมานะครับว่าตอนนี้อยู่เดือนไหนปีอะไรนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 เมนูหลักๆนะครับ ก็คือปิดงวดบัญชี มีประวัติการปิดแล้วก็ ยกเลิกการปิดงวดบัญชีนะครับ กรณีที่ต้องการกลับมาแก้ไข นะครับ อันดับแรกนะครับก็คลิกที่ Pre-process นะครับ ระบบก็จะไป ที่ บัญชีลูกหนี้นะครับ หลักๆก็จะมียอดยกมานะครับจำนวนเงินแล้วก็การชำระเงินนะครับ แล้วก็จะออกไปเป็นยอดยกไปในเดือนถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบในโปรแกรมตัวอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นโปรแกรมตัวอย่างนะครับของผมจะเป็นเดือน8นะครับคลิก Process นะครับ <coughs> เหมือนกันนะครับว่ามีหนี้เท่าไหร่แล้วก็มีการชำระเงินแล้วเท่าไหร่ balance เหลือเท่าไหร่ตรงนี้ก็จะถูกยกไปนะครับ จากนั้นก็ทำการ confirm นะครับ ตรงนี้มีปุ่มตัวเลือกนะครับ กรณีต้องการพิมพ์ออกไปเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ กด confirm นะครับ ระบบก็จะถามให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าต้องการปิด งวดบัญชีเดือน 8 หรือไม่นะครับ ก็กดยืนยันไป โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการ month end ตรงนี้ก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการปิดงวดบัญชีนะครับ ว่าที่เราปิดเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีตัวเลขตรงไหนไม่ถูกต้องหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปอีกที่หนึ่งมันจะกลายเป็นเดือน 9 แล้วนะครับ นั้นก็รอปิดเดือนต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรณีต้องการยกเลิกนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะกดยกเลิกได้นะครับ ก็จะมียกเลิก เพื่อที่จะกลับไปปรับปรุงแก้ไขก่อนนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ ก็จะกลับมาเป็นเดือน 8 อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อแก้ไขให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เข้ามา Month End อีกให้เรียบร้อยอีกรอบหนึ่งนะครับ